ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เป็นจังไดน้อพี่น้องครับ ได้โชคได้หมานบ่ครับผม จากนครพนมนะครับเพิ่นเน้นมาคักศูนย์นะครับศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เก้ามือเศร้านี่ครับเพิ่นเน้นมาสามคู่นี้นะพี่น้องมาหาศูนย์สามนะครับเอาเข้าหลายสำนักเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังจะสรุปให้นะครับ เดี๋ยวพาไปบ้านเจ้ลอตเตอรี่ ไปถามเพิ่นน้ำกันเป็นจังไดนะครับ ได้โชคได้หมานบ่นะพี่น้องโอ้เสียดายห้าศูนย์สามศูนย์สามมาออดออกย้อนหลังบ่าวเฒ่านะพี่น้อง โอ้โอ้พี่น้องเข่าอ่อนข้อพับนะครับ ฝนตกลิ้นนะครับท่านผู้ชมพึ่งลุ้นรางวัลมาจากบ้านเจลอตเตอรี่เพิ่นนะครับก็มาสรุปให้ เอฟ ซี นะครับจะพาไปถามเจลอตเตอรี่เพิ่นเป็นจังไดนะครับ จังมาเบิ่งน้ำกันบ่าวเฒ่าจะสรุปให้นะครับสำนักใดแน่เขานะครับ เขาหลายสำนักนะครับ งวดที่ผ่านมานี่เลขธูปห้าศูนย์สามตรงๆ โอ้ยมาออกงวดงวดนี่นะพี่น้องเออเอาเดี๋ยวพามาถาม เจลอตเตอรี่ฝนตกท่านผู้ชม เจก็อ่อนเป็นยังไงคืออ่อนเจอ่า
ได้มาบ่ซื้ออีกแล้ว
เขาเจ้าเน้นมาเราบริเราบซื้ออีกบ่ครับท่านผู้ชมนะครับผม
ซื้อแต่ศูนย์หารเพิ่นซิม
อ่า เอานะครับ
เปิด
อาจังไหนเจคือว่าอ่อน
บ่อยากให้
เขาเจ้าขึ้นเน้นมาคักแท้
เนาะ
เน้นศูนย์หา
ปาดพี่น้องมาดามเพิ่นโชคดี
มาดามมันได้เป็นแสนพุ่น
มาดามเพิ่นโชคโอ้ยพันงวดมาไปหาแต่ว่าเราถูกดีที่มาดาม
เอาบอกแม่หมูโทรมาบอกไอ้หมูได้สี่หามือมาจองลอตเตอรี่น้ำเจแล้วเขาว่าเขาได้ศูนย์
แม่น แม่น
อืม
สามมา
อ่า
บัดนี้แม่หมูว่าเบิร์ดแล้วเขาก็เลยไปซื้อ
บอส
ดาว
งวดนี้ก็บ่ได้ไปหา มาดามเพิ่น
กันยังวะ ข่อยบอกแล้วว่าข่อยบ่บอกเจ้าว่านี่ข่อยสิงบเยียบ
มาดาม พี่น้องทั่วไปถามเพิ่นว่ามารุ่นมารุ่นในรางวัลนำกันบ่เพิ่นเอามา
เออ
ก็เลยว่าบ่ได้ไปหามาดามเด้อบ่เป็นหยังว่าซั่นข่อยจะอุบอิบเอาผู้เดียวว่าซั่นเพิ่นว่า โอ
นี่แหละบ้าวเฒ่าเจ้าเห็น้บ่คนมันมีสองด้าน
อ่า
ด้านถือกับด้านบ่ถือเห็นบ่นี่เจ้นี่
ผู้เจผู้เขาเจ้าให้มาคักๆนี่
มันบ่แม่นจังซั่นบ่าวเฒ่าได้ยินเจ้ซิมบ่ว่า
แม่น
เออ
บอกส่วนตัวศูนย์หาแต่อดบอกหมู่บ่ได้เจ๊ก็ซื้อแต่ศูนย์หา
ศูนย์ห้า พี่น้องปาดเตามาเสาเพิ่นกระเด็นมาสามคูนี่เนาะ
แม่นเพิ่นมาสามคู่นี่ให้ติดเลยเพิ่นว่า
อืม
ครับ
เออกะเว้าแต่ใดนี่ล่ะ
ครับ
หวยออกหลังมือเดียวก็บอกเขาเจ้า
เนาะ
แต่ก็บ่เป็นหยังเอฟ
เจ้เพิ่นเอามาศูนย์สามศูนย์ห้า
ซีถือก็ดีใจนำ
ครับ
ศูนย์เก้า
เอาท่านผู้ชม
ใช่
มีผู้ใดได้โชคนำเพิ่นในบอจากนครพนม
ก็ดีใจนำ
จ้ะ
อืม
โอ้ ผมเสียดายมาดาม
แต่จะบอกแล้วขอยจักสิ
ศูนย์สามงวดที่แล้วแต่มันผมฝันคัก
เนาะแม่นอยู่
แม่น
อืม
อันเหลียวบ้าเทาบ่ตามบ่
โอ้
มันสิได้แต่ทึนหลานเรา
บ่ได้บ่ได้ตามดอกพี่น้อง
บ่ได้ตาม
แต่ว่ากติดไว้ก็บ่ได้ดอก
บ่
นะครับผมมัน
บ่เราอย่าไปอันนั้นเพราะว่ามันเป็นตัวร่อง
บ่แม่นตัวมักนะ
ข่อยบอกว่าข่อยได้มาตัวนี้
เรา
อ่ามาร่องคือว่าเห็นไอ้จากนครพนมเพิ่นเด่นมานี่ไหม
เน้นหาศูนย์แล้วเราไปจี้หาศูนย์
แต่ว่าคันมันออกข้างล่างกว่าสิได้ลอตเตอรี่บักหลายเด้บ่าวเฒ่า
เพิ่นเพิ่นให้ นครพนมเพิ่นให้ศูนย์สามศูนย์ห้า
แม่น
เบิ่งลอตเตอรี่ก่อน
แล้วก็ตัวใดอีกบุญนี่
ศูนย์สามข่อยลอตเตอรี่ข่อยนำว่าสั่น
อ่า
ศูนย์เก้าใส่ของไอ้หาศูนย์สามมันถือรางวัลใหญ่บ่มาดาม
นี่เด้ห้าศูนย์สาม
อืม
มาดามเราแห้ง
ปาดของมาดาม
เรามาหลุดอยู่นี่เราแห้งได้เบาเท่ามีงวดบางหนึ่งบ่
ท่านผู้ชมหาศูนย์สาม
สามสี่ก็มี
ปาดเกือบถูก เกือบถูก
มาดามจนสั่น
เออ
สั่นสั่น
ข้างหน้ามันตัวข้างหน้ามันออกอย่างก็เฮ้ยตัวข้างหน้ามันออกอย่างก็เฮ้ย
สามสี่สาม ห้าศูนย์สาม
สามสี่สามห้าศูนย์สาม
เลขรถมอเตอร์ไซค์ข่อยออกเบ้าเท่าสามสี่สามน่ะ
อืม
โอ้ย
อืม อ
เลขรืถมอเตอร์ไซค์ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ข่อย
ม
ทั้งขุนขาวทั้ง้ผีดำ
โอ ได้ได้หลายปานใดแล้วมาดามเนี่ย โอ้
ตัวใหญ่
อืม
อันนี้ตัวน้อย
มาดามได้มาดามเจแล้วประมาณออกพี่น้อง
โอ้ว่าเถา
โอ
บ่ซื้อ้
โอ้
ย
ได้เจ๊กับบ่
ปานนั้นโอ้
เออ
ซื้อ
เป็นตะเลียตนเจกับบ่าวเฒ่าคือกันงวดนี่คือกัน
คอยจะเน้นที่ให้ที่ห้อง
โอ
อันอ้อกตัวอันศูนย์ห้าห้าศูนย์
ยเนาะ
ปัด
เจ
เบ้า
มาดาม
ซื้ออยู่
เท่านับศูนย์
ได้ถึงแสนอยู่ติ
ได้อยู่
อืมเอาดีใจนะมาดาม
ดีใจ
จังว่ามาดามเพิ่นว่าขันมารุ่นนี่ คุยกับเพิ่นอยู่บ่ได้ไปหามาดามเพิ่นเพิ่นอ่าเพิ่นเลยว่าเอ
โอ้วันนี้ไม่ได้ไป
งบยิบงบยิบ
อ่า
อืมเห็นมาแล้ว
ก็บ่ได้ไปหามาดามบ่เป็นหยังว่าซั่นข่อยมาดามว่าจังไดก็
งบยิบผู้เดียวงวดนี่บ่บอก
จะ จะเอาผู้เดียวซั่นมาดามว่าเออ
เอาผู้เดียว ก็เลยว่าโทรหาบ่าวเฒ่าแต่ว่าโทรหาแม่หมูเด้
อืม อืม
โทรมาสี่มื้อที่แล้วมาจองลอตเตอรี่น้ำเจ
อ่า
แมน
ศูนย์สามสามศูนย์
ปาดได้มาแต่ใส่ละหาศูนย์สามเนี่ย
เอ้ ยไม่บอกก็แล้ว
ได้ได้ได้สะ
เดี๋ยวใกล้มือกัน
เดี๋ยววันหน้าสิบอกอีก
ได้สาม ได้สามตัวน้ำบ่
บ่ได้ได้สองตัวเพิ่นมาคู่เดียวเพิ่นไหนมาคู่เดียว
โอ้สองตัว ให้มาคู่เดียว
ศูนย์สามคู่เดียวล่างเพิ่นบอกล่างเด้แต่ว่ามันขึ้นบน
ปาด อ่า อันนี้ไอ้ลอตเตอรี่โทรมาสั่งน้ำเจเพิ่นพร้อมบ่นี่ศูนย์สามเนี่ย
แม่นข่อยโทรมาจากน้ำเจในสี่มื้อที่แล้ว
โอ้เอา
อืมข่อยบอกแม่หมูข่อยโทรมาสั่งน้ำแม่หมู
แม่หมูกับบริวาจังไหนได้คันว่างสันปิดจะได้ไปหามาดามอยู่เฮียนอยู่ได้ไปถาม
ข่อยโทรมาบอกแม่หมูสี่มื้อที่แล้วว่า
เออ
เอาเจลอต น้ำเจลอตเตอรี่
โอ้ยแม่หมูกับบอกว่าโอ้ยมาดามเพิ่นได้เลขมาเด้อ
บ่เบิ่งจักเทียไล่นั่นก็บ่เบิ่งจัก
แมน
อ่า
เทียสี่มื้อ
แมน
โอ้เข้าออนเจผมก็ได้
อ่า
เขาว่าแล้วเนาะ
เข้าสุดพี่น้อง
เจ๊จนจะเป็นลมเนาะ
เบิดหลายอีกแล้ว
อืม
งวดใดก็งวดนั่นแหม่
ศูนย์หาได้เนาะบ่าวเฒ่านำ
ปาดจะเป็นสามศูนย์หาให้บ้าวเท่าได้เฮ่นะกระบอกพี่น้อง
มันมันมันจะ
หาศูนย์เก้าก็ได้
ในโตด
โอ้ย นะท่านผู้ชม เอา
เลขแม่หมูออกตรงๆเลยบ่าวเฒ่าห้าศูนย์สาม
หาศูนย์สาม ขันออกงวดที่แล้วเนี่ยไหมมาดามพันเป็นหาศูนย์สี่งวดที่แล้วน่ะ
งวดว่าหัน เราบ่ซื้อเราบ่ตาม ข่อยว่าอายุข่อยว่าสิถามแล้วเรา นำบ่สนองเรา
อ
เราบ่น้ำแม่บือก
ตามบ่สนอง
ม
น้ำอยู่แล้วบ่น้ำ
อืม
โอ้ยเลขมันมักออกย้อนห้ลังจังซี่ล่ะ
โอ ย
อืม
สามสี่สามเลขรถมอเตอร์ไซค์ก็ออกแล้ว
อืม
ข้างหน้าออกแล้ว
อืมเอานะครับท่านผู้ชมสู่กันต่อเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะไปสรุปให้เข่าหลายสำนักอยู่พี่น้อง
โอ้ย อ่ะ
บ่าวเฒ่าพันไปทุ่มศูนย์หามากหลายตรงกับความฝัน
อืมศูนย์หาอะไร แมนอืม
ปาด
ไปก็นำน้ำเจ้าคือกันเนี่ยศูนย์หาน่ะอืม
เนาะครับ อ่า ดีใจน้ำมาดามพี่น้องมาดามเพิ่นได้
จ้ะ พ่อได้จ่ายเขา
พอได้ <laughs> เพิ่นพอได้ทุนโอ้ได้หลักแสนว่าซั่นมาดามว่า
งวดว่างันใจเขา
เออ
เจ๊เป็นไงเจ๊เศร้าอีกวะ
โอ้ยมันก็เป็นจังสีจุกวิก
เฮ้ยเจ๊
โอ้ยเป็นที่เก่าล่ะบ่าวเฒ่า
ได้มาซุงวดทางบ่เอาจักเทียดิ
อ่า
อืมเอา
อ่า
เอาแต่ตัวเดียวคู่เดียว
เอาเอาตัวเน้นตัวเน้นศูนย์หาเลยเจ้ซื้อ
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าไปสรุปให้ก่อนครับ
จ้าจ้า
ค่ะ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 
เอาท่านผู้ชมนะครับจากนครพนมนะครับศูนย์สามตรงๆนะครับเพิ่นเน้นหลักศูนย์พี่น้องศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า เข้าศูนย์สามตรงๆครับ เข้าศูนย์สามตรงๆนะครับเลขวิ่งนะครับสามตัวมาสองตัวสูงวดนะครับท่านผู้ชมหลักเก้าโอ้นี่มาทั้งสามตัวเก้ากับมาดิพี่น้องมาแปดเก้านะครับ โอ้จากนครพนมพี่น้องงวดที่แล้วกับศูนย์สี่ตรงๆงวดนี้ศูนย์สามตรงๆนะครับ <coughs> บ่าวเฒ่าพี่น้อง มาตะเล็กวิ่งโอ้ศูนย์สามนะครับมาออกตามหลังเอา สู่กันไหมนะครับท่านผู้ชมจากเมืองเลยนะครับลูกสาวเจลอตเตอรี่นะครับนะครับเลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยศูนย์สามตรงๆเลขกระแสศูนย์สามกับแปดเก้า มาตรงๆนะครับท่านผู้ชม ลุงทรงนะครับเก้าศูนย์สามนะครับตัวเน้นเลยศูนย์สามกับเจ็ดเก้าเน้นให้สองคูมาศูนย์สามตรงๆนะครับลุงส่ง กลับมาก็ถือว่าเข่าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อศูนย์สามตรงๆนะครับเลขวิ่งศูนย์กับเจ็ดเลขหลักเลขติดหนึ่งสามเก้ามาศูนย์สามตรงๆนะครับปูร้อยเอ็ด นะครับสาธุเนาะพี่น้องเนาะ ให้มาสามคูนะครับ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า หกสองมาศูนย์สามตรงๆนะครับ เดี๋ยวจะพา ไปรับชมตองวดนะพี่น้องเนาะศูนย์สามตรงๆคนด่านขุนทดหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับงวดนี้ครับ หลักสิบล่างแปดหลักหน่วยล่างเก้านะครับ เด่นที่เก้า หกเก้า แปดเก้า เก้าเก้า แปดเก้าตรงๆครับล่างแปดเก้าตรงๆนะครับคนด่านขุนทด นะครับท่านผู้ชมนะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปรับชมนะครับผม เอาอสารคามอสารคามก็ถือว่าแม่นพี่น้อง เก้าแปด มาแปดเก้ากลับด้วยเห็นมาเพิ่นว่าให้กลับตัวนำนะครับอสารคามก็ถือว่าอสารคามของแท้แม่นอีหลีนะครับท่านผู้ชม แม่นจริงๆนะครับ ชุดสามตัวของเพิ่นนี่ครับ ศูนย์เก้าสามงวดที่แล้วชุดสามตัวถ้าตัดกับเข่าสามหนึ่งงวดนี้ถ้าตัดกับเข่าศูนย์สามนะครับอันนี้ชุดสามตัวนะครับแต่ว่าบ่เข่าพี่น้องชุดสามตัวพูดถ้าตัดสองตัวนะครับผม ล็อกบัวใหญ่นะครับล็อกบัวใหญ่เด่นสามนะครับสามกับหกเด่นที่สาม นะครับผม มาตัวเน้นเลยนะครับเพิ่นเน้นให้สามศูนย์กับสามหก มาศูนย์สามมาตัวกลับแต่ว่าเพิ่นว่าเน้นตรงๆแต่ว่ามาตัวกลับเพิ่นว่าไก่กลับตัวไว้นำเน้นให้สองคู่ล็อกบัวใหญ่ นะครับ เอา นะครับเดี๋ยวจะพาไปรับชมต่อนะครับผมคุณปุ้ยบัวใหญ่ นะครับโอ้เก้าแปดแปดเก้ามานํกันนะครับเด่นบนศูนย์หลักสิบมาศูนย์หลักสิบอีกแล้วท่านผู้ชม หลักสิบถือว่าแม่นนะครับงวดที่แล้วกับศูนย์หลักสิบกับมาศูนย์สี่งวดนี้ศูนย์บ่ได้จับศูนย์สาม นะครับให้ศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้า คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับหลักหน่วยล่างถือว่าแม่นเด้อพี่น้องเด้อหลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยเก้า งวดที่แล้วหลักหน่วยล่างหนึ่งกับแม่น นะครับงวดนี้แปดกับเก้ามานำกันชุดล่างของคุณปุ้ยบัวใหญ่จับคู่บ่เข่าพี่น้องเจ็ดเก้าว่ามีแปดเก้านะครับผม อชมพู่ ห้าศูนย์สองพี่น้องออกห้าศูนย์สามหลักร้อยเด่นที่ห้าหลักร้อยสามสี่ห้าเด่นที่ห้า ถือว่าหลักร้อยแม่นท่านผู้ชมเกือบสามตัวแตกนะครับผม อ่าแม่พะเยาวิ่งเก้า โอ้ครับมาแปดเก้าเลขวิ่งก็ถือว่าแม่นนะครับท่านผู้ชมแม่พะเยา อ่า ปูศรีสะเกษ นะครับปูศรีสะเกษวิ่งบนห้ากับเจ็ดหามาหลักร้อยท่านผู้ชมนะครับ ศูนย์สามให้ล่าง นะครับล่างไปที่สามศูนย์สามตรงๆล่างไปบน นะครับปูศรีสะเกษศูนย์สามตรงๆล่างไปบนพี่น้องบ่เข่านะครับเนาะ บ่าวเท่าชุดล่างพี่น้องเด่นเก้าเห็นไหมครับ จับคู่โอ้เลขเด่นนี่เดินดีเลยพี่น้องเด้อนะครับเด่นเก้าจับคู่เน้นให้เก้าเจ็ดมาแปดเก้านะครับ ศูนย์บ่มีศูนย์สามชุดล่างเด่นเก้าครับชุดบน เด่นศูนย์กับสี่เน้นที่ศูนย์พี่น้องหลักสิบพร้อมนะครับจับคู่บ่เข่าท่านผู้ชมโอ้นะครับ ปูดอกบัวนะครับ เด่นเก้าล่าง เน้นคัดเก้าเจ็ดพี่น้องออกเก้าแปด นะครับถือว่าเลขเด่นปูกับแม่นนะครับผม สายด่วนกทม นะครับหกแปดแปดหกกลับหัวเป็นแปดเก้านะครับท่านผู้ชม ดีใจครับผู้ถูกรางวัลนะครับท่านผู้ชมผู้บ่ถูกกระสู่กันต่อนะครับบ้าวทับกับบ้าวเข่ากับข้อพับข้ออ่อนพี่น้อง นะครับโอ้ยรุ่น นะครับ สามศูนย์ห้ากระบอนะพี่น้องเนาะโอ้ยหาศูนย์สามมาออก งวดที่ผ่านมานี่เน้นคักนะครับศูนย์สาม ครับเอาดีใจครับผู้ถูกรางวัลนะครับผู้บ่ถูกรางวัลก็สู่กันต่อนะครับสำนักได้เข่าบ่าวเฒ่าจะพาไปรับชมนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผมดีใจกับผู้ถูกสู่กันต่อนะครับผมเอาสวัสดีครับ